สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น อยู่ที่ไหนหรออยู่ที่อยุธยานั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่คาเฟ่ โมโซโยเดียค่ะ เดี๋ยวข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะ ที่จอดรถที่เนี่ยกว้างขวางมากเลยนะ จอดรถได้หลายคันเลย คาเฟ่ที่นี่จะออกเป็นแนวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ จากที่หาข้อมูลมานะ เขาจะให้เราซื้อตั๋วคนละ 80 บาท พอซื้อตั๋วเข้าไปถ่ายรูปสถานที่เขาใช่ไหม ก็จะเอาคูปองเงินสดตัวเนี้ยไปแลกกับเครื่องดื่มได้1แก้ว อย่างสมมติว่าเรามา2คนนะ เราต้องซื้อตั๋ว2คนนะ
When you're down and feeling like you're lonely, someone else out there feels just like you. Go outside and be kind to a stranger. Watch what happens every time you do. Yeah. Can you feel it?
เขามีมุมถ่ายรูปเพียบเลยนะ
Feel the love. Can you feel it? Can you feel the
นี่ดูตรงนี้ นี่ซื้อคูปอง 1 คูปองต่อ1แก้ว จะ1คนนะ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นราคาเครื่องดื่ม มีเครื่องดื่มเยอะแยะเลย เล็งก่อน เราจะเล็งก่อน อุ้ยคาราเมล แมคคิโต้นี้น่ากินจัง มาซื้อตั๋วกันค่ะ ค่าเช่าชุดกิโมโนนี่กี่บาทเหรอคะ
เริ่มต้นที่250ครบเซต300ค่ะ
อ๋อ ค่าเช่าชุดกิโมโนถ่ายรูป เท่าไหร่นะคะ300เนาะ
เริ่มต้น250ครบเซต300
ครบเซ็ต300เราจ่ายค่าข้าวขอเป็นสแกนจ่ายนะคะ
ได้ค่ะเป็น160
ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วค่ะ2คน160 บาท เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะ นี่พื้นที่ถ่ายรูป อันนี้เป็นตัวอย่างชุดกิโมโนที่เขาบอกนะคะ ที่ว่าเช่าชุดอ่ะ250 แต่ว่าถ้าเกิดแบบเอาครบเซ็ตทั้งชุดทั้งอะไรหมดเลยอ่ะจะอยู่ที่300 บาท เป็นแบบนี้ เช่าชุด อันนี้เป็นพื้นที่แบบด้านหน้าคาเฟ่เท่านั้นนะทุกคน ตุ๊กตา ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้วตัวเนี่ยตุ๊กตาดารุมะตั้งอยู่หน้าร้านเลย ตัวใหญ่เท่ากัน เข้ามาเลย เร็ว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  อันนั้นตัวอะไร สลามันเดอร์ จริงเหรอดิ เราเข้ามาข้างในแล้วนะ ไปดูกัน ดูรอบๆ ไปทางไหนก่อนดี ไปทางนี้ดีกว่า เดินเอามาทางนี้ดีกว่า เราอยากจะบอกว่า เขามีแบบ ที่ถ่ายรูปตู้สติกเกอร์ อันนี้ก็เป็นมุมถ่าย เราคาดว่าข้างในมันน่าจะเป็นแบบ ร้านอาหารข้างในอ่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาน่าจะกำลังสร้างอยู่นะคะทุกคน เนี่ยข้างใน ในอนาคตน่าจะทำเป็นร้านอาหารแหละ มาเที่ยวญี่ปุ่นกันต่อ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ มุมถ่ายรูปเยอะมากเลย นู่นเขามีที่นั่งแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะเดินดูรอบๆคาเฟ่กันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูเครื่องดื่มข้างในกัน คนเยอะอยู่นะ บรรยากาศดีนะ ไม่มีแดดด้วย สะพาน เป็นสะพานน้อยๆ เดินข้ามหน่อยพอเป็นพิธีมาถึงแล้ว โอ้พื้นที่เขากว้างอยู่นะ ไปข้างหลังทางนู้นด้วย
When you're down and feeling like you're lonely, someone else out there feels just like you. Go outside and be kind to a stranger. Watch what happens every time you do. Yeah.
ไปดูสวนกันดีกว่านะ อุ้ยพื้นที่เขากว้างนะ มีที่แบบให้ถ่ายรูปเพียบเลยอะจึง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 ให้
Make your own sunshine. Smile 'cause it's alright.
นั่งได้นะ
Your heart's a red kite, let it lift you up. Can you feel the love?
ไปค่ะ เดินต่อ สวนหินก็มี
Can you feel?
เขาก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะคะ บริการลูกค้า
Can you feel it?
ทำแบบสวยดี อันนี้ก็ถ่ายรูปสวยดี เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูห้องน้ำเนาะว่าข้างในอะห้องน้ำแบบสไตล์แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเป็นไงได้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูในห้องน้ำนะว่าห้องน้ำที่นี่เป็นยังไงนะคะ ว้าว นี่เขามีผ้าม่านชาดามเข้ามาแล้ว ก็จะมีมุมให้ล้างมือตรงนี้ลมเย็นลมเย็นโคมไฟดีไหมคะว้าอากาศดีๆทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศข้างในร้านกัน
Feeling like you're lonely. Someone else out there feels just like.
เข้ามาแล้ว
Go outside and be kind to a stranger. Watch what happens every time you do. Yeah. Can you feel it? Can you feel the love? Can you feel it? Can you feel the love?
เราสั่งเครื่องดื่มมาแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ เครื่องดื่มวันนี้นะคะ เราสั่งเป็นมัทฉะสตรอเบอรี่1แก้ว แล้วก็เป็น green tea lemon 1แก้ว ทีเนี้ยไอตัวคูปองที่เราเสียเงินค่าเข้ามาตอนที่เราเข้ามาคนละ 80 บาทนะคะ1คูปอง 1 คูปองสามารถเอาไปใช้แทนเงินสดได้ 1 แก้ว เราไม่สามารถเอา 2 คูปองรวมกันแล้วซื้อน้ำได้นะ คือ 1 อันคือ 1 เมนู 1 ใบคือ 1 เมนูเท่านั้นค่ะ อย่างสมมุติว่ามัทฉะสตรอเบอรี่แก้วละ 195 บาทใช่ไหม เราก็เอาคูปองเงินสดอันเนี้ยไปซื้อ แล้วก็ลดไป 80 บาท ที่เหลือก็เป็นส่วนต่างที่เราต้องชำระเงิน ใช่ ทีเนี้ยเดี๋ยวเรารอเรียก รอถึงคิวเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าเครื่องดื่ม 2 แก้วของเราเป็นยังไง เครื่องดื่มของเรามาแล้วนะคะ อย่างที่เราบอกไปเมื่อกี้ว่าเราสั่งมา 2 เมนูใช่ไหม อันนี้เป็นมัทฉะเลมอนค่ะ ส่วนอันนี้เป็นมัทฉะสตรอเบอรี่ นี่ เดี๋ยวเราจะมาชิมแก้วนี้ให้เพื่อนๆฟังกันว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ คุ้มค่ากับสถานที่แล้วก็ราคาหรือเปล่า อย่างแรกเลยขอชิมวิปก่อนเลย โอ้โหเหนียวหนึบ วิปครีมอร่อยค่ะ นมแบบหอมมากเลย เดี๋ยวเราจะขอชิม มองเห็นไหม เราจะขอชิมจากข้างล่างแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะคะ ขอชิมเป็นสตรอเบอรี่ก่อนนะ สตรอเบอรี่เปรี้ยว เปรี้ยวแบบหวานนิดๆ ออกเหมือนออกเราเหมือนเรากินนมสตรอเบอรี่อะค่ะ ขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ มัทฉะโหชาเขียวดีมาก ชาเขียวดีจริงๆ ขอคนแบบคน โอ้โห แก้วนี้ดีมาก เดี๋ยวเราจะมาลองชิมมัทฉะเลมอนนะคะ อุ๊ย อันนี้แบบว่าเราบอกเลยนะว่ามันนุ่ม หอมชาเขียว หอมกลิ่นแบบนมสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็แบบละมุนแบบ อร่อยอ่ะ อันนี้จะเป็นมัทฉะเลมอนนะคะ เขาจะมีเนื้อเลมอนแบบตกแต่งมาให้เราเลยนะ เมนูนี้สำหรับใครที่แบบ healthy นะคะทุกคนจะหวานน้อย แล้วก็จะหอมกลิ่นเลมอนแบบอ่อนๆ มีรสชาติเลมอนอ่อนๆ แล้วก็มีแบบผสมของมัทฉะหน่อย แก้วนี้กินแล้วสดชื่น แบบ fresh ขึ้นมาเลยสดชื่น แก้วนี้จะออกกินแบบ อร่อย กินแล้วมันรู้สึกแบบ สนุกนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนแก้วนี้จะแบบสดชื่นเลย อ่ะสองเมนูนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูราคา นี่สตรอเบอรี่มัทฉะแก้วละ 195 บาทค่ะ แล้วเราก็มีส่วนลดที่เป็นคูปองเงินสด 80 บาทนะ ส่วนแก้วนี้นะคะ ราคา green tea เลมอนอยู่ที่ 120 บาท แล้วเราก็มีส่วนลด คือส่วนลด 80 บาทก็เนี่ย อย่างละแก้วอย่างนี้เลย เดี๋ยวยังไงเราขอตัวไปดื่มด่ำกับเครื่องดื่มอร่อยๆกันนะคะ
Someone else out there feels just like you. Go outside and be kind to a stranger. Watch what happens every time you do. Yeah.
ส่งท้ายคลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ช่องของเรางานท่วมหัวผัวพาเที่ยว ก็ขอส่งท้ายภาพบรรยากาศของร้านคาเฟ่ในมุมสูงให้เพื่อนๆได้ชมกัน ยังไงคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไปเที่ยวด้วยกันทุกๆคลิปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
Make your own sunshine. Smile 'cause it's alright. Your heart's a red kite, let it lift you up. Can you feel the love?
นี่ อันนี้เป็นร้าน MoSo Yodia เป็นร้านเดียวกันกับคาเฟ่นะคะ แต่ว่าข้างในอาจจะเป็นร้านขายแบบขนมพวกแบบขนมเกาหลีขนมญี่ปุ่น อะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในว่าเขาข้างในเขามีของขายอะไรบ้างนะ พวงกุญแจ ชินโนสุเกะ น่ารักจังเลยอ่ะ ทาดาม มาริโอเซเลอร์มูน เฮ้ย น่ารักจังเลยเนี่ย ทายซิราคาเท่าไหร่ น้ำขนมปังนุ่มนิ่ม 198 บาท
Can you feel the love?
อุ๊ย ไอ้เต้าปังแมน
When you're down and feeling like you're lonely, someone else out there feels just like you. Go outside and be kind to a stranger.
ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
Every time you do, yeah. Can you feel it? Can you feel the love? Can you feel it?
ขนมเต็มเลย
You feel the love. Can you feel the love? Make your own sunshine. Smile 'cause it's alright. Your heart's a red kite, let it lift you up. Can you feel the love? Can you feel the love? Can you feel it? Can you feel the love? Can you feel it? Can you feel the love? Can you feel the love? Can you feel it? Can you feel the love? Can you